บสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ้าว
กลับมาพบมาพ้อกันบรรยากาศช่วงบ่ายเนาะ
ครับผม
ให้ว่าเขาก็กินข้าวแล้วกินข้าวก็ตำบักหุ่งกับปูดองมัก แบบพอดีนะมักไว้น้ำมันน้ำปลาขึ้นนึงมันบ่เอาขึ้นมามาใส่ช่องฟรีซไว้บานนี้ต้องต้องใส่ช่องฟรีซเด้
ครับ กระสันมันสีเข้ม
มันสิเข้ม
ถ้าหลายมือมันสีเข้ม
คันเฮามาใส่ช่องฟรีซไว้เห็นบ่ล่ะ
ยังสดคือเก่า
อ่ายามนั้นเฮามาแกะกินมันก็แข็งดี
ปานกินปูสดดอง
โอ้ยคักอีหลี
ครับแซ่บเป็นตะนาย
อย่ามันเป็นโรคไตกับหม่อง
<laughs> เอา
หืม
กระเป๋าคือบ่ว่างเนี่ย
ว่างบ่ได้
บ่
กระเป๋าอยู่นี่เงินแสนเขาก็ถือเลขมาเขาก็มาเอาจนตัว
เอาผมว่าสิถามแต่เมื่อวานแล้ว
อิหยังน่ะ
ใช่ไหม
ไปใส่คิวน่ะ
โอ้ อันคิ้วนี่บ่
เออ
คิ้วซักโง่เฮงแล้วมันบ่ถือตัวเต็งแม่นบ่หลังจากซักมามันบ่ถือตัวเด่น
ฮะ บ่
ก็เลยเอาออกอันนั้นอันนั้นบ่แม่นซักนี่อันนั้นวาดซื่อๆ
จำลองบ่นี่จังได
เมียจำลองให้เมียเมียเขียนให้เขียนลองมึงดูเพิ่นไปหมอดูเพิ่นว่าคิ้วเนี่ย ซักนี่ต้องซักให้คิ้วหนาๆว่าซั่นผมก็เลยลองวาดเด้อให้ทอให้ทอกันจักสองนิ้วนี่เด้อผมว่า
ครับ เออ
เมียก็เลยเขียนให้ เขียนเรียบร้อยก็เลยมาถ่ายทำลองเบิ่งให้ เอฟ ซี เป็นผู้ติชมมาเออเป็นได้กันคิ้วหนาจังซี่เท่บ่รอบ่ซั่นตัว
ครับ อืมเราเปียงไหนเปียงงูเฮงเราเปียงไหน
ห่วย
ฮะ
ได้หกหลักอยู่ห่วยลงก็ได้เออ้
หกหลักยืนบ่โอ ย
ก็ได้นำอาจารย์ไข่นี่ล่ะ
แน่นอนแล้ว
ได้นำอาจารย์ไข่ได้นำพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนั่นตัวที่จริงแล้วเด้อคันว่าแม่นเลขตัวเก่าเด้อข่อยถือว่าว่าซื้อแต่ว่าแม่นคุยดอกผมถือแค่ล้าน
ครับ
อีหลี
คันว่ามันเรื่องตัวเก่าแมนอยู่
มันเป็นเลขตัวเก่ามันถือยอมมันซื้อได้นี่
ครับ
อ่า
อ๋อผมไปบอกเองสิล่ะ
อืม
ไปบอกคำนี้ล่ะ
อืม
กับอาจารย์ใคร
อืม
เพิ่นว่าได้ไปหมุนเองอยู่บ่ล่ะหัวสิบ่ออกตัวเก่าว่าซั่น
อืม <laughs>
งานร่วมเพิ่นล่ะ
แม่นเฮาบ่ได้หมุนน่ะ
เราบ่ได้หมุนเอง
เฮาบ่รู้แต่ว่าเออมันเปลี่ยนสามแปดเพราะว่าอาจารย์ไข่บอกว่าชอบส่วนตัวเด้
ครับ
ก็ถือว่าเลขเราบ่หลายตัวนี่มึงโชว์ในเปียงนี่เลขเรา
เอาเออเออ
ก็ถือว่าเลขเราบ่หลายตัว เนี่ย
ครับ
ถือว่าเลขว่าหลายตัวเลขอาจารย์ไข่งวดที่แล้ว
ยับลงเลยค่ะ
ผมก็เลยว่าปะ
ย้อนลง
สิเสียซ้ำงวดที่สามนี่ไงมันเสียเท่าต่อไว้กับเมียนน้ำทันตัวลองมันก็น่าว่าซั่นเออก็ได้อยู่
ที่จริงเนาะไอตัวเลขสามแปดเนี่ยตอนแรกเพิ่นปล่อยเจ็ดสองมาก่อนเนาะ
อืม
จิงจกสองตัวนะปล่อยเจ็ดสองออกมาก่อน
อืม
บาดนี้พออีกสองคืนผ่านไป ปูมาเขียนให้ตัวสีแดงๆเนี่ย
อืม
มาเขียนแบบนี้มันบอกมาเขียนเลขเรียงกันนี่มันนี่ก็ไปจับกัน
อืม อืม
เมื่อรุ่นมากก็เลยไป เบ้ากับเพิ่นเนาะว่าอาจารย์เลขเจ็ดสองมันคืออ่านคักแท้ว่าซั่นดอก
อืม
เพียงไหนมันสิซื้อได้ว่าซั่นน่ะ พอผ่านไปคืนนึงเพิ่นเอิ้นเข้าไป นั่นล่ะเพิ่นก็ลงเลขชอบส่วนตัวให้ถาซื้อเจ็ดสองบ่ได้
อื้ ม
ให้ซื้อสามแปด
โอ้คือห่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเนาะ
ครับ
คักอยู่ดิ
ที่มือที่นั่นที่เข้าไปที่ว่าปูเพิ่นเหยียบไปแล้ว
อืม
ปูเหยียบไปแล้วเจ็ดสองผมก็ถามอาจารย์ครับไอ้ที่เหยียบนี่เหยียบให้ออกหรือเหยียบบ่ให้ออกเพราะว่าตอนนั้นมันดังมันดังคัก
เอ้าเว้าคักมานั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาก็ว่าปูเหยียบไปแล้วเจ็ดสอง
โอ้เหยียบให้ออกหรือเหยียบบ่ให้ออก
ผมถามเพิ่น
ถามเพิ่นเพิ่นว่าไหนนี่
ครับอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า อ๋ออันนี้เข้ากับบุ้งคือกันแล้วสิเหยียบให้ออกหรือเหยียบให้บ่ออก
อื
ครับแล้วก็ถ้าซื้อเจ็ดสองบ่ได้ให้ซื้อสามแปด
ม เห็นบ่หลังจากหลังจากหลุดสองงวดเนาะแต่ถ้าว่าหลุดกับผู้เอาเอาเปลี่ยนกับลังก้นบันไดอยู่แต่ว่าคันเฮาเฮามองในแง่เฮานี่คือหลุดนั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
หลุดแต่ว่าหลุดผ่านมาสองตัวที่สามตัวมาสองตัวสามตัวมาสองตัวนี่ทีนี้
แมนแมน
นะพิษพิษตัวเดียว
พิษตัวเดียวพิษตัวเดียวอีหลี
โอ้ จะมาข่อยว่างวดนี้ตามอีกก็น่าว่าสนอกดึกใส่เรื่องนี้แหละเออครับ เกียบได้ทุนขึ้นอยู่
ผมมาเสียดายไปตลาดมือมือเลขออกตอนเช้านะวันที่หนึ่งเมื่อวานเนาะ
ครับ
แปดสามน่ะ
อืม
มีสุกแผง ชุดห้าใบก็มีชุดสองใบชุดสามใบมีมัดแปดสาม
น่าน่าเสียดายมาก
น่าเสียดายอีหลีครับเห็นว่าเลขตัวเก่าก็เลยบ่ซื้อ น่าเสียดายอีหลี
ว่าพุ่นผมมักขึ้นมักเลขตัวเก่าอยู่ดอกแต่ว่าก็หลายท่านหลายคนไปสำนักนั่นสำนักนี่มันจะมีออกหยังเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าที่ออกหยังว่าสั่นเพิ่นเขียนมาให้ยังว่าตัดทิ่มอยู่ เพิ่นเขียนมาให้ยังว่าตัดทิ่ม
<laughs>
เอาเอานี่เอาไปให้เพิ่นเบิ่งเอาเอาของพ่อเหี่ยวไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เออ ครับ
อาจารย์นี่เลขเพิ่นเข้าทุกงวดนี่นี่เป็นคือบ่นี่เอาไปโซ่อาจารย์
ครับ
เอ้าก็ตัดออกทำไมแปดสามที่มีประโยชน์หยังว่าซั่นเออสวัสดีครับว่าซั่นดอก
เออเขาเสีย
โอ้ เอาไปโซ่ไปก็มีแต่บอกตัดแปดสามบ้า
ตัดออก ว่าให้ตัดออกเออ
ว่ะ ก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าอ่ะตัดออกนี่มันแม่นแล้วล่ะคือได้ซื้อยอมไปถ้าถ้าก็สั้นนี่คันเพิ่นให้กำลังใจจักหน่อยวะเอ้าเมียนถ้าแม่ซื้อรถว่าซั่น
เออ ครับ ครับ อืม
สิได้หลายกว่านี้
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า บ่มีกำไรดอกที่จริงแล้วก็ได้
แม่นบ่
มันบ่มีกำไรอืม
ก็ยังใครอยู่ผู้บ่มีกำไรยังได้ทุนอยู่แต่ว่าอันผู้บ่มีกำไรเราแต่ว่าเคลียร์เงินหัวกันแล้วดินี่
ครับ นั่นตัว
ผมนี่ไปเคลียร์เงินหัวกันแล้วมื้อนี้แม่นเรียบร้อยสบายใจแล้วฮะ
บ่ เนี่ย บ่มีกะ บ่มีบ่มีกำไรไหนก็ไปเคลียร์เงิน
เอากระจายให้เอาตัวซื้อเคยเขาเราแม่เลขบ่ถึงไหม
โอ้ โอ้เจจังซั่นเออ
เออ
นึกว่ามันได้เงิน
เออว่ามันได้เงินเนาะดีใจนำเบิดมันเว้าแนวใดว่าคนมีโชคว่าซั่นดอก
เออ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาเว้าสู่เขาเจ้าฟังก่อนว่ามีเลขสำนักใดเขาก่อนสิมาโชว์เลขอ่าอาจารย์ไข่ไม่เดียว
ฮะ บ่
เออ
เดี๋ยวเด้อแต่ว่า
เข้าไปหาเพิ่นจะเหิง
เข้าไปมื้อเช้านี่ดิ
เข้าไปเมื่อเช้านี่
ครับเข้าไปแต่เช้าเลย
ปล่อยมาทันทีเลย
แม่นครับ
บู๊ยย่านคนก๊อปปี้
บ่
ย่านย่านใครอื่นก๊อปปี้บ่ว่าคือปล่อยเร็วแต่
บ่ บ่แม่นจังซั่นคือของเพิ่นนี่สิทุกงวดเพราะว่าเลขออกปุ๊บได้โลด
หนึ่งและหลักสิบ วิ่งเจ็ด
บ่
เลขออกปุ๊บได้โลด ซุงวดนี่นี่ตั้งแต่ตามมานี่
บ่
แม่น
เลขออกปั๊บได้แป๊บเลย
ครับหลังเลขออกปุ๊บผ่านไปขึ้นนึงก็คือได้เลย
เลขมีเลขไผเขาเนี่ยลองพิจารณามึงดูลองเบิ่งดู
หึ
มีเลขไปเขาเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นจะได้ตามถือ
บ่แต่แต่
ที่แน่ๆมีย่ายนั่งเนาะ ย่ายนั่งเลขวิ่งว่าเคยหลุดอีหลีสร้างเป็นวะ
อ่าเพื่อนให้วิ่งตัวตัวใดเข่าบ่นี่ผมก็บ่ได้เบิ่งของยายนะ
ปูใช่บ้าน
เอาเลยปูใช้บ้านเข้าบนล่าง
บ่
นะปูใช้บ้านเข้าบนล่างเนี่ย
วิ่งสี่
เทียนน้อย
แมนแมนผู้ใช้บ้านเขาบนล่าง
อ่ามีเซียนน้อยเข้าเลขหลัก
พารวย
โอ้ยยายนาง
เซียนน้อยพารวยบ่
ยายนางวิ่งเจ็ดรองสอง
อืม
เอา
เข้า
อ๋อ
เอาล่าง
ยายนางวิ่งเจ็ดรองสองตัววิ่งตัววิ่งเล่าเนาะตัววิ่งเขา
อ่า ตัววิ่งกับเข้าตัว
เออแล้วก็
ก็เขา
อืม
เรียกรับสาย
สามเจ็ดสองนะ
อ๋อ
ไล่สายมากันกับเขาร้อย
ย่ายนั่งน่ะสามเจ็ดสองเอามาโชว์เนี่ยเอามาโชว์
ครับ
เอฟ ซี ในย่ายนั่งก็เป็นสามเจ็ดสองเนี่ยย่ายนั่งก็ได้
ฉีกเลย
สามเจ็ดสอง กันว่าเพื่อนกันผู้เอาเป็นซับหน้าซับหลังได้เด้นั่นน่ะ แม่นวะ
โอ้ยตัวนี้แล้วตัวนี้
เออนี่ตัวนี้ความที่สามเจ็ดสองย่ายนั่งมันมันบ่ธรรมดาเลยที่ย่ายนั่งน่ะ
วิ่งกระถืออยู่
ครับ
เห็นปะ
เห็นชัดเห็นชัด
เนี่ย เล่าเลยว่าแม่นว่าสิหาว่าคุยย่ายนั่งเนี่ยเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ย โทรไปหาแล้วเฮ็ดเลขไว้เด้อแม่เด้อ
ครับ อืม
สิไปเอาตองวัด
ครับ
เซียนวิ่งเพิ่นเตรียมโตแล้วตอนนี้นะ
อืม
เจ้าไหนก็ไปเอาเลขวิ่งถ้ามันจับคู่ก็ยังบ่ทันเน้นก็ว่าเป็นหยัง
ครับให้ได้เลยวิ่งมาก่อน
เนาะ เออพูดแล้วเนาะ
ครับ
นี่ดิ เห็นไปเห็นเบิดไป อันนี้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้คือโซ่หลายคนจะปฏิว่าอันนี้เขามาบอกย้อนหลังสู่ฟังว่าเลขไปเขาเนี่ย
ใส่ผู้ใช้บ้านน่ะ
บ้านนี้ เขาถือว่าเบิ่งสิบัดนี้อันนี้คือเซียนเหี่ยว
น้องปูใช่ว่านเขียน
เซียนเหี่ยวครับ เลขชุดนี้นี่เหมาะสำหรับเอามาเปรียบเทียบนะ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแนวทางไปเปรียบเทียบ
เอามาแมนเอาเก็บข้อมูลมาแล้วก็มาวิเคราะห์ครับ
เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ใส่กันเพราะว่าเลขเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะนี่
มามาคัด สามแปดสามสอง
เห็นป่ะ แม่น
ครับ
เลขอาจจะหลายโตแต่ว่าบ่แม่นเลขที่เอาไปซื้อทั้งหมด
แมนครับแมน
เลขเอามาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นถือว่าอ่าเลขเซียนเหี่ยวแต่ละงวดนี่ยังบ่ผิดเลย
ครับ
ถือว่าน่าเอามาวิเคราะห์มากๆเอามารวบรวมข้อมูลเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วเด้ครับตั้งแต่บ่เคยหลุดเลย
อืม บ่เคยหลุดจนได้เอาไปเสี่ยง
สุดสุดสุดเต็มครับ
ปูสารข้าม
ผู้สารคามเขาอยู่บ่
เอาละค่ะ
นะ
เอา
วิ่งสาม
นี่เด้ สามเจ็ดสองนี่เด้วิ่งสามปู่สารคาม
ครับไอ้วิ่งสาม
อีกหนึ่งท่านก็คือปู่สารคามครับอีกหนึ่งค่ายครับผม
ครับ
เลขสามตัวมามาสองตัว
กะกะเขาตัววิ่งเนาะเขาตัววิ่งเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวตัวตัดเนาะจังค่อยสิเขาเนาะ
ค่ะแล้วก็เลขลับหกตัวสาม
ครับ
สามตัวมาสองตัวสามตัวมาสองตัวเห็นบ่
ตัวมาสอง ก็เข้าสามแปดห้า
อ่า
สามห้าแปด
ปู่สารคามกับเขา อันนี้เฮาโชว์นี่โชว์เฮาสีได้รู้ว่าผู้ใดเขาเนี่ย ผู้วัดป้าอุดรเขา
วัดป่าอุดรวิ่ง
ปูวัดป่าอุดรนี่เขาจับคู่ให้ตรงๆเลย
อ่าเนี่ยปู่วัดป่าอุดรเข้านะครับ
ครับ
ฉีกออก
เลขเพ่งครับเลขเพ่งเพ่งเห็นครับ
อ่า อ่าเป็นเลขเอาง่ายๆว่าคันว่าว่าผิดก็คือเลขแนมมันล่ะครับเพ่งเพ่งคือแนมเร่งนะ
ครับ
เลขเร่ง
เห็นเลขสามมาท่านปูว่าจับคู่เนี่ยสามสี่สามสามอ่าสามห้าสามสอง
เอา
ครับผมนี่นะครับเด้อ
เบิ่งเบิ่งกล้องน้ำในเด้อว่าไอ้มันชัดบ่ครับ
อ่า อืมเอาว่าชัดจะว่าเป็นอย่างบ้านนี้มีผู้ใดอีกเนี่ย
อืม ปูใช่ว่านตัวนั้นเขา
ปูชัยว่านอ่าปูชัยว่านเขาก็ยังบ่ได้โชว์แต่ว่าเขาได้ลงคลิปว่าปูชัยว่าน
ลงตัวเขาบนเข้าล่าง
ปูชัยว่านได้ลงเข้าบนเข้าล่าง
ครับ
อ่าเอาถือว่าชัดเจน
ก็ว่าหนูเขียนไว้ใส่เนาะ
ปูชัยวานเข้าบนเข้าล่าง
โอ้นี่ไงนี่ไงอ่ะปู่ชัย
ไหนอ่า
เออเขียนไว้
วาน
ปูชัยว่านมาโชว์เออปูชัยว่านออกเข้าบนเข้าล่างนะครับเลขปูชัยว่านกลับมาอีกแล้วครับ
อยู่นี่ บอที่จริงเลขเรากับเขาอยู่ตลอดล่ะ
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ออกมาลง
อ่า
ถึงแม้ว่าบางงวดจะเข้าแค่ตัวตัววิ่ง
อ่า
ครับ
แต่ว่างวดใดบ่เขาเราก็ส่งให้ทุกงวดคือเก่าค่ะ
ครับ
อืม
สามแปดครับออกตัวกลับเนาะให้ล่างมาแล้วก็สามสองนี่ตรงๆครับ
อืม อืม
ค่ะ
ให้มาทั้งล่างก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่
เรียกว่าหลายตัวมันกระดา
แมน
มันกระดาอ่าบนล่างนี่ดอก
มันก็ต้องกันนะเอาง่ายๆต้องกันครับ
อืมมันต้องกันไว้นํ การจังซั่นละการลงทุนเขาก็ต้องซื้อไว้สู่สู่ทางเนาะ
ครับ
เอามาทางวีนะคะ
อืมเอา
ของเสี้ยนหน่อยอยู่ใส่ของเพิ่น
เอาใส่เสี้ยนหน่อยนะเสี้ยนหน่อยนี่ก็เขาจังหวัดแล้ว
นี่
งวดนี้งวดที่สองหรือที่สาม
เขาหลายงวดแล้ว
สายในเลขวิ่งเข้ากับเขาเนาะ
เส้นหน่อยใดนี่รัก
เสี้ยนนี่ละเสี้ยนน้อยหลักสิบนะไอ้เสี้ยนน้อยรามอินทรานี่
รักสิบหรือ
เรื่อง
ละ
รามอินทร
อะไร
อ๋อ
า
เส้นหน่อยรามอินทรา เส้นหน่อย
พอเส้นเลียนกับเขาเขาลักลอยตัวนี้สาม
ท่ารวย
อืม
พอเส้น
เสี้ยนเลี่ยนเขามันวะ
ค่ะเขาลัก
เสี้ยนเลี่ยนกับเขาเอาเสี้ยนเลี่ยนนี่ก็โอ้เจ้านี่ก็บ่เป็นธรรมดาเสี้ยนเลี่ยนนี่
ครับ
ของปลาบ้อน
ถึงสิหลุด
อันนี้ก็เขาสามหลักร้อยกันเนาะ
หลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งเข้าสองอย่างที่มาตลอดแต่ว่าคันเขาเขาจะ
ครับ
อันนี้เลข
ตั้งแต่ที่เขาสามโตเด้
เลขสายในก็
แมน
เขาทั้งสามโต
เข้าหลักร้อย
เซียนเลี่ยน
ตรงอ่ะอืม
อันนี้ก็เข้า
อันนี้ก็เข้าหลักร้อย
มามาเลขสายในเลขสายใน
เข้าหลักร้อยเหมือนกัน
นี่เลขสายในเข้าหลักร้อยเพราะเขา
อืม
เลขสายในนี่หลังจากที่งวดของหันมันถูกสามตัว
ล่าง
ครับ
งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาอีก
อืม
ตัวเน้นลดไปน้อยเดียวสามหนึ่งบ้างดูแต้มเดียวแต่ว่าหลักร้อยครับสามกับห้าเน้นสาม
อืม อืมนั่นเห็นบ่
หลักร้อยสามกับห้าเน้นสาม
ก็ถือว่าเอามาเป็นแนวทางได้
หลักร้อย ครับเอามาเป็นแนวทางได้ครับผม
เนาะอืม ครับ
นะถึงแม้ว่าจะไม่เข้าตัวจับคู่นะครับแต่ว่ากับมี่มองที่
เอา
ถือว่า
เอาทางนี้ก่อนนะ
เด็ดอยู่
ครับ
เราให้หลักร้อยมาสองงวดได้นี่เขาต้องสองงวดแมน
บ่ โอ้หลักร้อยเนี่ย
แมนที่เราให้เขาลงช่องไป
บ่
ครับ
อืมชัดเจนชัดเจน
งวดก่อนพูนกับเขา
นี่กับเขาค่ะสายใน
อืม
เลขวิ่ง
อืม
สายในกับเขาเลขวิ่งแต่ว่าเขาตัวร่องเนาะ
เรียนเจ็ดลองสอง
อืม
แต่ว่าเขาตัวร่อง
ค่ะ
ให้ให้ว่าคันเลขออกลักษณะนี้ให้ว่าจับคู่นี่พลาดหลายอยู่สำนักเนาะ
แมนเลขจับคู่ผ่านหลายผ่านหลาย
พลาดหลาย
เลขมันออกบ่งามผู้ใดสิคิดว่าเลขสิออกตัวเก่าเราก็สิบ่ออกสามสองมันบ่
พลาดหลาย นั่นเลขมันออกว่างาม ครับผม ที่จริงเลขนี่ก้อนเสี่ยวมาออกต้องเอาไปยันที่ซะก่อน
บ่
นะ
เอาไปเฮ็ดจังไหนเอาไปเฮ็ดจัง
เอาไปเฮ็ดเสริมความงามให้มันงามซะก่อนตัวมันค่อยออกงาม อืม
เอาอันนี้
เอาได้ไปนี่นี่บ่แม่นบ่เอาแม่น
บ่บ่อันนี้เลขคุณเลขคุณแม่ดินี่
หืม
เลขคุณแม่ฝันแม่น
เอามาแต่ใจอีกแล้ว
เข้าสองงวดแล้วเด้
บ่
แม่น
มาแต่ใจอีกคุณแม่ฟันแม่น
คุณแม่ฝันแม่นกับแม่อยู่เฮียนนี่เด้ครับแม่ผมนี่ล่ะ
ว่า โอ้โอ
งวดว่าหันฝันว่าผู้ชายเอาผ้าถุงเราไปนุ่งเนาะคิดได้คิดดีไปเอาผ้าถุงมาเบิ่งมีตัวเลขแปดเจ็ดสามป่ะนะ
้ อืมอืม โอ
เอฟ ซี ถือเส้ย
บ่
งวดนี้บอกว่าตามมาอีกแน่ว่าสั้นก็นี่เด้สามแปดคอรออยู่นี่เด้
โอ้เอาอีกแล้ว
ฝันแม่นอีดีได้ฝันนะ
บ่
คุณแม่ฝันแม่น
งวดนี้ก็ฝันแล้วคือกัน
งวดวันที่สิบหกบ่ท่านฝัน
บ่ โอ้ย
ฝันแม่น
เฝ้าอยู่ก็คือว่าบอกแล้วฝันนี่นะ เฝ้าอยู่ซุมื้อเนาะ
เอ้า พ่อพ่อพ่อจันเซียนภูภูเขียวก็เข้าอยู่นะเนี่ย
ไหน
นี่ไงสามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
ค่ะ
คันผู้ตัดเอาไปซื้อพ่อจันเนาะ
ค่ะพ่อจัน
พ่อจันเซียนภูเขียวเนี่ยคันผู้ใดเอาเป็นก็คือสิถือถือว่าเลขว่าหลายหาง
เนี่ยพ่อบอกสองอยู่หลักหน่วย
อืมเห็นบ่
อืมเจ็ดอยู่หลักสิบแต่มาสอง
อ่ะโอเควันนี้ก็เฮาก็สิมา
อันนี้ก็เขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้นี่ก่อน
ได้น่ะ
บนให้วิ่งสามกับสี่
นี่หยังอีกวันนี้
อันนี้พลาดว่าได้ดินี่
เอฟ ซีมัน
ปูบุรีรัมย์ไหม
โอ้นั่นเด้นั่นเด้โอ้
ปูบุรีรัมย์
ปูบุรีรัมย์เข้าสามสองบ่นี่
เอาสามสองต่อ
นี่ปูบุรีรัมย์กับเขา
ครับปูบุรีรัมย์เขาลงคลิปไปแล้วเด้
บ่
งวดวันที่สิบหกกันยา
เอ้าสร้างมาเถอะ
ลงคลิปไปเรียบร้อยครับปูให้สัมผัสตั้งเมื่อคืนแล้ว
โอ้
เอาลงนะคะ
นะครับปูบุรีรัมย์ครับผม
อ่ะซ้ำนี่ล่ะยะโซ่โดนไหนก็เขาเจ้ากระทาฟังอ่าปู
ครับมาเออ อาจารย์ใคร
อาจารย์ไข่เม็ดเดียว
เอามานี่
อืม
เข้าไปเมื่อเช้านี่เข้าไปหาอาจารย์ใคร
ไหน อืม ครับ
เห็นหน้าปุ๊บเพิ่นถามเลย
โอ้เพิ่นโซ่ให้เลย
ถามว่าเข้ามายังล่ะว่าสั่นเข้ามายังคนมีโชค
บ่ ครับ อ่า
อันนี้ของ
เลขว่าถืออะเข้า
นี่เด้อ
อ่า
มายังว่าสั่น
อ่า
นี่ของเต็มน้อย
อ่าเอกอยู่
เออ
อืม
เราเราแซวผมเนาะ เอ
เสี้ยนน้อ้ยเขาเขาจับคู่พร้อมตอนนี้
ย
ค่ะ
แล้วพูดกับเขา
เสี้ยนน้อยเขาจับคู่พร้อมตอนนี้โอ้หลายหลายงวดแล้วคู่เสี้ยนน้อยเอาโซ่เพิ่นนะโซ่เพิ่นนะ
เขาจับกูอยู่เส้นน้อยเขาจับกู แต่ว่า
เซียนน้อยนี่ก็เซียนน้อยนะครับน่าติดตามเซียนน้อยอ่ารามอินทราหรือเซียนน้อยพารวยหรือช่องเซียนน้อยพารวยเป็นผู้เดียวกัน
ครับเป็นตัวกลับเนาะ
เป็นตัวครับ
ครับแต่ว่า
อ่าเขาจังหวัดละวันสามหรือเปล่า
เขา เขาแทบทุกงวดเด้
เขาแทบทุกงวดนั่นละแต่ว่าว่าเพิ่นว่าเลขหลักแต่ว่าจับคู่นี่
อ๋อ
นะ
หลายงวดแล้ว
อืมเอา
ครับ เอา
โอเค
ชัดเจน เอาป่ะนี่เพิ่นว่าจังไหนแน่ในส่วนอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
กะ นั่นล่ะเข้าไปถึง เพิ่นบอกว่าเออผมมาเว้าก่อนพอเขาไปนั่งปุ๊บหลังจากเพิ่นทักแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นถามแล้วเลยเข้าไปละโอ้ยอาจารย์ท่านดอกเลขออกตัวเก่า โอ้ยในร้อยคนสิไม่ถือเพราะคนบ่สันดอก
อืม
เออผู้ใดก็ว่าแต่จังสั่นล่ะเอาสันดอก บาดนี้แล้วว่า
อืม
แล้วอันว่ามันออกตัวเก่ามันออกตัวเก่าอันว่าเลขตัวเก่าอันเฮาได้ไปหมุนน้ำเขาอยู่บ่ฮู้ได้ยังไงว่ามันสิบ่ออกตัวเก่า
อื ม
เออย่ำ เลขมันก็บ่ได้หลายโตแล้วว่า
เจ็บบ่บัดนี้
ฮะ
เจ็บบ่บัดนี้
ว้ายจี๊ดจี๊ดเลยแล้ว
บ่ คันเว้าลักษณะนี้ส่งสิเก็บแล้วล่ะ เอ้าก็สรุปเนาะเพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่
ครับ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับ
เพิ่นบอกว่าจังซี่
บ่เห็นค่ะ
นี่ครับ
บ่เห็น
นี่ครับเห็นชัดเจนบ่ครับ
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ครับ อ่าคือบ่ซูมกล้องเข้ามาครับ ซูมกล้องเข้ามานี่แหม
หันหน้าผิดค่ะ
ฮะ
หันหน้าผิด
โอ้ห่วยโอ้ยตายทั้งพี่เออเอาสั่น นี่
เพิ่นว่าจิ้งจกสองตัวยังอยู่เหมือนเดิม
เพิ่นให้ว่าจังได
เอาลง เอาลงมา
จิ้งจกสองตัวยังอยู่คือเก่า
ตัวเลข
เอาลงค่ะ
จิ้งจกสองตัวยังบ่ไต่หนีไปไส
ยังบ่หนีไปใส่ยังอยู่คือเก่า
ต่ำลงหน่อยค่ะ
ต่ำลงอีกหน่อยค่ะ
มาทางนี้ด้วยค่ะ
เอาสองเจ็ดบอกครับอาจารย์ว่าซั่นดอกเท่านั้นล่ะว่าซั่น
เออโอเค
เอียงมาอีกค่ะ ค่ะ
<laughs> เอา
โอเค
เอา เอาอธิบายบัดนี้เพิ่นให้ว่าเพิ่นว่าจังไดแหน่เพิ่นเพิ่นเว้าน่ะ
กะ จิ้งจกสองตัวยังอยู่คือเก่า
จิ้งจกสองตัวยังอยู่หม่องเก่า
ครับยังอยู่หม่องเก่าบ่ไต่ไปไส
บ่ไต่ไปไส มันมันติดกาวดักหนูบ่อยู่หั่น
จัก ก็เลยเอาอาจารย์ก็สั่นสองเจ็ดบ่อาจารย์ ตัวตัวตัวเท่านั้นอ่าเท่านั้นละ
อืม
เออตัวเดียว
โอ
ครับเราว่ามีมีเท่านั้นละ
้ โอเคชัดเจนเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่บ่เว้าหลายแล้วล่ะเพิ่นให้ตัวเลขมาเฮาโชว์แล้วเฮาก็แล้วโลดแล้วล่ะ
ก็สิเท่านั้นตัว
เนาะ
ครับ
เห็นใดเวลาหน้าที่เฮา
สิบแปดแล้วค่ะ
โอ้อะโอเคเนาะเอาชัดเจนเด้อไว้พี่น้องแคปจอไว้ถ้าเบิ่งเดี๋ยวเฮาเบิ่งความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆว่าเพิ่นสิฝันมาจังไดว่ามีเลขมากเลขชอบหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใด
แมนแมนเบิ่งความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าวันที่เก้าก็เขาจังค่อยเข้าไปหาเพิ่นอีก
ครับผมโอ้วันที่เก้าบ่
ครับวันที่เก้าเข้าไปหาเพิ่นอีก
โอ้เอาเอาเอาโอเคชัดเจนเอาเก็บไว้ตกลงว่าเลขอาจารย์ไข่นี่คือสองเจ็ด
ครับ ครับ แล้ววันที่เก้า
วัน วันที่เก้าเข้าไปหาอีก
ครับค่อยเข้าไปหาใหม่
นี่คือเก้าสองเจ็ดวันเถอะ
เพิ่นบอกให้เข้าไปหาวันที่เก้า
บ่ โอ้บ่ เพิ่นให้ไปหาวันที่เก้า
ครับ
เนาะก็ คือสองเจ็ดนี่ ปัญหานี่ก็คือขี้เกียจสองตัวยังอยู่หม่องเก่านะครับเพิ่นก็เลยให้ปัญหาไอ้เพิ่นก็เลยตัวเลขนั่นก็คือสองเจ็ดอ่ะชัดเจนตัวมันฮ้อนแล้วเด้เนี่ยเนาะสิได้ไป
ครับ
อ่า
อันถูกบ่
ยายนั่ง
หลังจากนี้ออกแย่นั่งตอนบ่
ยายนั่งครับ
เอา
หลังจากนี้ออกยายนั่งต่อแล้วก็สิโต้สัมภาษณ์อาจารย์ว่าว่าที่เป็นวัดป่า
ครับผม วัดป่าอุดรเนาะ
วัดป่าอุดร
ครับผม
แล้วก็ อ่าปู่สารคาม
เอาคือว่าพ่อกระนวล
ค่ะพ่อกันนวล
พ่อกระนวลพ่อมาอีกแล้วแหม
มื้อเช้าโทรมาหาหนู
บ่
แมน
อยู่ค่ะโทรมาแต่หังบ่ได้รับโทรแต่หก
อืม
ครับ
โมงเช้าพุ่นเดี๋ยวตอนสองทุ่มเดี๋ยวโทรหาพ่อ
บ่ โอ
โทร้มาหกโมงเช้านี่แสดงว่า
ฝันแล้วล่ะหนูว่า
เพิ่นต้องฝันแล้วดิเพิ่นยังค่อยโทรมา
ฟันฟันอีกแล้วอ่าอ่าเอา
ครับ
พอแล้วพอกระนวลนี่กันผู้เอาเป็นได้ดิ
แมน
ทั้งพุ่น
ขับรถขึ้นทั้งคู่เด้อครับ
แล้ว
แม่นบ่
โอ้โอ้
ก็ลงเนาะแล้วก็ลงพร้อม
เอฟ ซี คุณแม่ถือสามตัวตรงเป็นไม่ได้ยังไง
เลขพ่อกระนวลน่ะ
ครับ
เราให้ตัวใด
สามหนึ่งสามเก้า
สามหนึ่งสามเก้า
เลขทะเบียนรถน่ะสามหนึ่งสามเก้า
เอา แมน
ขับรถขึ้นทั้งคู่
เราว่าเอาแม่แม่ไปตียังไงคือตีถือ เราว่าเราตีเอา
วาสนาไปมั่นนี่หลีตัวนี้แม่
แมนวาสนาไพมัน
เดียวจังได้ปะไหนสามหนึ่ง
เราว่าสามหนึ่ง
ขี่รถขึ้นภูกับถึง
สกับสามเก้าแม่นบ่
อืมอืม
อ๋อขี่รถขึ้นผู้
เราว่าขี่รถขึ้นผู้สามหนึ่งสี่เป็นสามสองเราว่า
โอ้
อ๋อ แม่น
บาดนี้เราว่ามันสามหนึ่งสามมันบ่
ค่ะ
เราก็เอาหนึ่งนะเราขึ้นเป็นสอง
โอ
อืม
แล้วก็
้ย
หมุนหกไอ้สามสามหางเลยสามสามสองสามสองสามสองสามสาม
โอ้ย
อืม
ถือสามตัวตรงๆ
เนาะ
นะครับเรา
จ้า
เราบอกว่าเอา
ระดับอาจารย์นี่หลี
<laughs> ต้องเสื้อต้องเสื้อ
ข่อยก็ย่อมเหมือน
เนาะ
บวกกับความฝันที่ว่ากะละมังไอ้ว่างอยู่บนไอ้ไหมันบอก
กันเลยล่ะ อ่า
ในไหมีกบสามตัวได้ยินเสียงกะละมังแตก
อ่า อืม
กะละมังแตกออกเป็นสองเปียง
อืม
เราก็ว่ากบสามกะละมังแตกออกเป็นสองเปียง
อืม
กะสามสองแล้วว่า
คือเก่า
คือเก่า แน่นอนบ่
คือแน่นอนแต่ระดับครูบาอาจารย์ แน่นอนอีหลีดิ
แต่ว่าโอ้ยก็ขอบคุณคุณแม่ครับผม
วาดวาสนาเนาะ
งวดหน้าต้องโทรไปแก้
ให้ค่าขนมมาน้ำ
บ่
แมน
ให้ค่อยบ่
บ่ล่ะเราว่าเราเบิ่งเราเบิ่งคนมีโชคเนาะเราให้คนมีโชคกันเหรอวะ
โอ้ยคุณแม่ยังขาดดิคุณแม่ลำเอียงนี่นี่ คุณแม่ต้องโอนมาให้คนมีโชคแล้วก็ต้องให้บุญพารวยนำซั่นตัว อืมฮะเอาซะละเว้าหยอกก็ซื้อดอกคุณแม่
ครับผม
ฮะคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะเฝ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจด้วยอย่าเฝ้า
ครับ
อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่ายังสิมีอีกหลายช็อตของอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
เออ เออ เอา ครับ อ่า ครับผม
นั่นเห็นว่าเขาตามมาผมว่าตลอดได้ว่าตามมาสามงวด นะตามตามมาสองงวดผิดไปแล้วก็มาเข้า
ครับ
คิวหาย
ครับ
อีกงวดที่สาม
ไปเลย
ครับ
สามแปดเห็นป่ะมันต้องมีงวดไหนงวดถ้าได้เข่าแล้วเข่าดิเห็นว่าเกี่ยวกัน
ครับ แม่น
ถ้าได้เข่าเข่าต้องงวดกัน อย่าเฝ้าไงเออเอาซ้ำนี่ละ
ผมสิเว้าต่อ
บ่เออเอากัน
ผมสิให้มันจู่ๆจังซี่ล่ะเราบอกว่าเราบอกจังซี่ล่ะ
อืม
บัดนี้มันส่งสินิ่งเป็นตาเป็นตานิ่งใช่ป่ะ
เราเห็นไหนก่อน
หลังจากนี้ไปส่งสิเป็นตานิ่งแล้วกัน
โอ้
แสดงว่าต้องมีอย่างสักอย่างอ่ะล่ะ
หลังจากนี้ไปส่งสีนิ่งหมายถึงเล่านิ่ง